ปิ้งปลา สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel พี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดทอดปลาส้มปิ้งปลาจ้ะจ้ะ เหมือนเดิมเหนียว ข้าวเหนียวคือเก่า มา ไปเลย ไปเลย โอ้ยนัวค่ะพี่น้องเผ็ดไม่เผ็ดเหรอจ๊ะเผ็ดจ้ะเผ็ดมากด้วย อือหือ ไปไป ตัวมันค่อยถึงท้อง ป่า ปิ้งปลา ปิ้งปลาเขื่อน มันก็จำมา คือวนกันดีแท้ อืม ฮะ ไปหาบอกกับมัน มันวนกันเนี่ย มันก็ตำบักหุ่งเข้ากันดีแท้ไว้กัน อืม มันจะเขื่อนลำปาวสดๆร้อนๆมีซีตัวหาตัวบ่อย่าอยู่สอง อืมอืม ไอ้ไก่ก็ส้นขากล่องเว้ย อืม แดงแบบ อือ เรื่องกลางดีๆแล้วพี่น้องอืม ผสมกับไข่พี่แบบ มา อืม อืม ปลาขาวเนี่ยพี่น้องกลางไร เป็นปลาขาวประมาณนี้ อืมให้ไก่กิน ตำบักหุ่งคือเขากันมา อืม สะอ่อนไข่พี่น้อง เบิ่ง ไข่ปลา ไข่ปลาส้ม พริก นี่จ้ะ เบิ่งพี่น้อง อืม อืม แซ่บ แซ่บนะแต่กลางหลายนิดหน่อย ใช่ไหม อร่อยอ่ะ แต่ก้างเยอะไปนิด ก้างไม่จัดนิดหน่อย อืม อืม อืมแซ่บ ปลาช่วงนี้มันไข่หลายเนาะไข่เต็มท้องอยู่ โอ้ยเผ็ด อืม อืม อืมเจ้าพ่อยังกินกระรอกกระเรียกเลย อืม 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 ไป ไป บูเสียบ อืม อืม ลงมา อืม โอเค อืม อิ่มแล้วจ้าถ่ายคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์